ทุกช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้ภาพพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องพี่น้องป้องปลายสุขุสุขคนตามตัวเลขแนวทางหมอดูตาทิพย์ครับพี่น้อง เอฟ ซี งวดวันที่หนึ่งธันวา ก่อนปีใหม่ครับพี่น้อง เอฟ ซี เรื่องเทียพอแล้วให้โชคให้มัน ใส่งานปีใหม่ แต่ใกล้วันใกล้สิปีใหม่แล้วครับพี่น้องรักษาสุขภาพอากาศจะ เริ่มเปลี่ยนแปลงไป ก่อนจะชมคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เข้าไปบอกไปจ่ายครับคุณพ่อหมอดูตาทิพย์ครับพี่น้องไปเชิญครับ พี่น้องแฟนคลับแฟนช่อง
ครับสวัสดีพ่อครับสวัสดีครับ
มาตามตัวเลขแนวทาง คุณพ่อหมอดูตาทิพย์ครับพี่น้อง
ครับ
งวดประจำวันที่หนึ่งธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบหก
พอกันกับคุณพ่อหมอนะครับเนาะ
เนี่ย
เป็นยังไงพ่องวดที่แล้ว
งวดที่แล้วก็
เออ
กลับอยู่แต่ว่าเลขบอดนั่น
ขึ้นบ่ถึงบ่พ่อ
แม่ เก้าเก้าหนึ่งจะไหนไปเก้าเก้าศูนย์
เออโอ้ยเนาะ นี่ขาดไข่ขาดไข่
หันหลังกลับขึ้นมาเนี่ย
อืม
มันน่าสิ เลขกลับอยู่ว่าล่ะบอกเขาเจ้า
อืมแม่นอีหลีเด้
เขาเจ้ามาน้ำฝนเขาเจ้าได้อยู่ด้วยล่ะ
นี่
หลังจากมูเจ้าลงคลิปไปแล้ว มาฝันอีก
โอ้
ฟันว่าไงพ่อ
ฝันว่าพ่อกับแม่มาหา
โอ้
มากินข้าวเจ้าเพิ่นเสียไปแล้วดิ
เออ
คือเพิ่นบ่บ่เป็นหยัง
ครับ
กินข้าวแล้วล่ะ พ่อสิไปเด้อท่านเออไปไปไปส่งเพิ่นเพิ่นไปแล้วกลับมากองเขาเพิ่นตั้งเฮียงกันลองส่องอยู่
โอ้
ว่า เรียกมาซ้ำแต่นอเก่าๆนี่ว่าซั่น
เออ
อืม
ผู้ว่าเบิ่งดวงเพิ่นว่าโอ้ยตายแล้วมันก็เป็นศูนย์ตัว
เออ
ซื้อเก้าเก้าศูนย์บ่นี่
ว้าโธ
วาดโทษมาตีเขาได้บัดนี้
ผู้ดวงดีเนาะ ผู้เพิ่นดวงดีเพิ่นได้อีหลี
เก้าเก้าศูนย์
อืม
ตอนแนวทางหมดก่อนเนาะ
อืม งวดที่แล้ว
แม่น
แต่ว่าคันแม่นเฮามาซ้ำนี่สิได้เลยตัวนี้
โอ้ยสิได้เนี่ย
อืม
งวดนี้จะพอ
ผมว่านี่ก็ ก็ปันคักอยู่
อืม
แต่ว่าเป็นตัวดอก
อืม
แต่คาดว่าคือสิ ฝันเป็นปัญหานี่มันสิแม่นก็เป็นตัว
ครับ
อืม เพราะว่างวดนี้มันสัญจรดิ
งวดก่อนอย่างนี้เนี่ยปกติไปโง่ขึ้นมาแล้วหนึ่งเก้าเก้าเด้อว่ะ
เออ
ถ้าหันหน้ากลับมันเรียกสิกลับอีก
เออ ผู้หญิงอะ
เออ
แม่นอีหลีเด้เนาะ
งวดนี้ล่ะฝันเห็นสร้างมาจากทางทิศตะวันออกนำทางมา สร้างตัวทอกันงามงามไล่กันมาด้วย ยางบนไล่
อืม
งามอีหลี
ย่างนำก้นกันบ่พ่อคือหยัง
ไล่ไล่มาเป็นฝูงคนนี้
คือหยัง โอ้
นับเบิ่งแล้วมีเก้าตัว
โหอีกแล้วบาดนี้
ก็เลยบอกกับหลานในฝันหลานเหลน
เออ
น้อยๆ อ๋อนิ้ว
ในฝัน
ได้ช้างไหมตาจะซื้อให้ไม่เอาไม่เอากลัวว่าสั่น
เออ เออ
หลานว่า โอ้ อีหยังเนาะ
สร้างเก้าตัว มาแล้วเก้า คือมีหลายเนาะพ่อ
สร้างเก้าตัวพ่อตีมันจะได้
เก้าเก้าคือเก่าน่ะ
อ๋อเก้าเก้าเนาะ
ไปตีซะหยังเนี่ย
เก้าเก้าหรือว่ากลับเป็นหัวเป็นหก
เก้าเก้าและหกหก
อืม
แล้วร้านเดียวเป็นบ่
บ่เอา
ว่าบ่
เอาสร้างเลย
เขาสร้างเลย
คันที่ตีก็หลานก็เป็นเด็กน้อยหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าตัวเก้านี่
เออ นั่นเดียวผมก็ว่าอยู่ซั่นเด้
หนึ่งเก้าเก้า
อืม
แม่น
เออ
เก้าเก้าเก้าหกหก
เออ เก้าเก้าหกหก
ห้วยก็มาคำนึงว่าเอ๊ะ
หนึ่งเก้า
เลขที่เป็นตัวฝันว่าหันบ่ มาออกอีกบ่ มาละฝันว่าผู้ตึงมั่งเฮียนหลังบักย้าย
อืม
แต่เราตายแล้วเดี๋ยวนี้ก็ได้
เออ
มั่งเฮียนหลังบักงามบักใหญ่ มั่งลงแล้วมาเฮ็ดห้องแถวให้คนเซา
อืม
ติดกันเป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องเลี้ยวไปยาวอาดลาดอยู่เป็นห้อง หลังคาก็ คือจังอัน ซ่องฟุตบอล
เออ
แต่ต่ำๆนี่ ง้อลงมามัด แล้วก็ยาวไปนำหลังคา คันห้องเป็นห้องเป็นห้องเอาผู้ใดสิมาเสามาเฮ็ดอะไรจังซี่
ครับ
อืม
มีคนมาเสาอยู่บ่ สวดตื่นขึ้นโอ้ย เป่าอีกแล้ว
เอาอีกแล้วจิ
แม่
มันสั้นจ่อนเดี๋ยวพี่น้อง
มัน มันติดกลับมาหนึ่งเก้าเก้าบ่พ่อ
เป็นได้
อืม
แต่คันฝันจังซี่เคยเป็นเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดบ่
เออย่างเป็นเจ็ดแน่นอน
โอ้ครับผม
เออ
เห็นเป็นเจ็ดมีเก้าเก้าเจ็ดเจ็ด
เป็นหลังคา แม่น
หกหก
มีแต่เลขให้เลขสามคู่เท่านั้นเจ็ดเจ็ด
ครับผม
เก้าเก้าหกหกเจ็ดเจ็ด
เออ
อืม
ไม่ต้องไปตีมันมาก
ครับผม
มันจะไปตีลายตัว
แม่น ไม่ต้องกลับเลยแน่นอนบอกเลขเป่า
แน่นอนเล่นบ่พอบัดนี้
นะ
อืม
แขนเป็นแขน
แน่แน่นอนเล่นบ่แขนแขนเล่นบ่
แม่น เอาเก้าเก้าละตัวเด่น
โตเกนเก้าเก้าครับพี่กับอ่าวงกลมไว้ให้เอฟ
แต่มันเป็นหกได้เนี่ย
ซี อืม
สร้างน่ะ
ครับผม สร้างมันเอาหัวง่วงลง
เออ หกหกได้แต่นับเบิ่งมันเก้าตัว
อืม
อืม
มีเก้าตัว
แม่น
มันสิเป็นเก้าหก
ไงที่บนสร้างตัวน้อยดิ
สร้างไง
เออ นั่นตัวใหญ่
สั่งไงติ
เออมันสิเป็นหกหกหกเก้าเก้าหกเลยบ่พ่อ
มันตัวเท่ากัน
มันตัวเท่ากันสิ
เสมอกันเลยแบบว่า
อืม
แม่น
คันว่าเป็นหกหกก็เป็นเก้าเก้าแล้วบัดนี้
แม่น เรียกฝันงวดก่อนนี่มาออกน้ำก้นบ่ตีเอาหลานนั่นล่ะ
เออ
หนึ่งเก้าเก้าเนาะ
แม่น
เออ แม่นอีหลีเด้ สิเอาร้านใส่หนึ่งเก้าเก้ามีสามตัวครับมันเป็น
มันเลยว่าออนิวอยากได้ช้างไหมว่าซั่น โอ้ยไม่เอากลัวออนิวกลัวท่านหลานก็ได้
เออ ครับผม
ในฝัน
เออ
โอ้
อ๋อฝากไว้นะเจ้าพี่น้องมีโชคปีใหม่เนาะ
ครับ
แม่น
อืม เอ้าบ่
เพราะว่ามันใกล้ปีใหม่แล้วเด้อพ่อ
งวดหน้านี่ปีส่งท้ายปีเก่าติ
แม่น
โอ้วันที่หนึ่งธันวา หนึ่งธันวาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ตัวนี้แม่
ช่วงแม่น ถึงสัญจรพร้อมเด้อพี่น้อง
เดือนสุดท้ายของปี อืม บัดนี้ก็เป็นเลขสัญจรบัดนี้
แม่นสัญจร
แม่นโคราช
ครับผม โอ้เขาสิบ่ซื้อเลขโคราชหลายบ่
แต่แต่ผู้มา
แต่ต้องว่า
มันบ่กล้าออกทั้งบนทั้งล่างดอกโคราชก็ได้
เออแม่นอีหลีครับมันก็สิออกมันสิแยกกันอยู่ดอกเนาะ
เออคันออกก็ออกอยู่ล่างล่ะของเขา
อืม เออของเราออกบนแล้วเนาะพ่อ
แม่น
สามตัวเด้ อืม
หาโชคหาหมานฝากไว้เป็นแนวทาง
ครับ ครับผม
คือสัญจรเมืองเลยซีซี
นะตัว อืม อืม
เนาะอยู่ล่าง
อยู่ล่างเลยแม่นบ่
แม่น
โอ้แม่นอีหลีเด้อเนาะ
แม่น
อันนี้มันตัวไหนบุนี่
จังหวัดที่สี่สิบเอ็ดคนนำหนึ่งสี่สี่หนึ่งออกสี่สี่
ผมว่าม่วนแล้วเนาะอืม
ครับพี่น้อง
เอา เอฟ ซี ครับก็นี่ก็คือเป็น
ง่ายซื้อง่าย
เออ
ซื้อเรียกง่ายเรียกเกิน
อืม ครับคือเลขง่ายบ่เกิดแม่นบ่
ง่าย
อืมครับผม
เรียกว่าให้คิดยาก
เออบ่มีตัวตัวแปรเลยนี่
อ่า เอฟ ซีโทรมาขอเลข
เออ
วิ่ง งวดนั่นก็ออก
ครับ
เก้า ห้าหนึ่ง
เออ
ให้เก้ามันก็ออกเก้า
ครับ อืม
เออ
งวดว่างานให้เอ้าให้เก้าอีกแล้ว
เออ
ให้อีกว่าท่านออกเก้า
เออ
เก้า
เออ โอ้ยแข็งๆเลยแม่นบ่
วันนี้มันจะให้เศร้าเก้าอีก
เออ ให้มื้อนี้ให้เก้าอีก
แมน
เอาเก้าอีกครับพี่ครับ
วิ่งนะ
วิ่งเก้า
วิ่งเก้า ทีมงานเขาก็มาพี่น้องเขาก็มาหอดจอดถึง
ผู้มักวิ่งผู้มักแล่นนะครับเนาะ
ผู้ถอดมาหอดก่อนใส่ก่อนพี่น้องเอ้ยบ่บอกว่าทีมงานสิมานำ
เออ บาดนี้ก็ได้แขนๆเอา ได้ล่ะเทียบล่ะ
บ่มา
เอามาหมดอีกก็ได้เนาะ
เอาคันเวียนมาให้
อืม
เอาให้แล้วว่าเอาวันที่สองมาท่านมันมันพระเจ้ามาอย่างไร เขาเอาใส่วันพระ ไปย่างไปเอาต้นขามน่ะ ต้นสีคำคำ ผู้ยิ่ง ไว้หนาขึ้นมาพอๆอย่าลืมหนึ่งเก่าเก่า เอ๊เรียกกลับประสัน
เออ หาหน้ากลับมา
รูปแบบแนวทางของหมอดูตาทิพย์ครับฟันเขียนแขน เน้นเน้นเนื้อเนื้อครับพี่น้องวันปีใหม่ก็ขึ้นหนึ่งธันวาสองพันห้าร้อยส่งท้ายปีเก่าครับ ห้าโชคห้าหมานพี่น้อง เปิดปากไปเป็นแนวทางวิ่งเก้า แนวทางก็คือเก้าเก้า หนึ่งเก้าหกหกเจ็ดเจ็ดพี่น้องมาตัวใดพี่น้องตัวพันเนียนก็คือหนึ่งเก้าเก้า พี่น้องก็ไปพิจารณาไว้เป็นแนวทาง ฝากไว้เป็นแนวทางหาโชคห้าหมานอย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน งวดประจำวันที่หนึ่งธันวาหมอดูตาทิพย์ปั้นแขนแขนเน้นๆเนื้อๆครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ฝากไปเป็นแนวทางครับพี่น้องห้าโชคห้าหมาน อย่าลืมกดติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ล่าลงสวัสดีผู้สู้มาพี่น้องพี่น้องแคปหน้าจอยาบาย นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน แคปหน้าจอไว้ครับ
ตายแล้วก็เป็นศูนย์